วันขึ้นปีใหม่ในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปเข้าวัดฟังธรรมต่างๆโอกาสนี้นิวทีวีของเรานะครับได้ถือโอกาสอาราธนาพรจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารนะครับซึ่งท่านได้ประทานพรเตือนสตินะครับให้กับประชาชนนะครับว่าต้องปฏิบัติอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะดิฉันก็อยากจะขออาราธนาท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้ประทานเมตตาประทานพรปีใหม่และเตือนสติไปยังพี่น้องชาวไทยค่ะ
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2558 นี้ อาตมาภาพขอ อ้าง อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย จงประทานพรให้ ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ ความเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขภระ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญและประสบแต่ความสวัสดีมีชัย แคล้วคลาดปลอดภัยในที่ทุกสถาน และก็ขอ ให้ธรรมะ เป็นเครื่องเตือนสติ แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อความเจริญ ด้วยความสุข ในชีวิตวันขึ้นปีใหม่ ขอให้ทุกคนได้ระลึก นึกถึงความดี ที่ได้กระทำไว้ในปีเก่า เพื่อนำเป็น พื้นฐานทำความดี ในปีใหม่ให้กับตน ให้ระลึกว่าสิ่งใด ที่เป็นความชั่วความไม่ดี ในปีเก่าที่ผ่านมา ขอให้ละทิ้ง และก็สร้างความดีให้แก่ตน สิ่งสำคัญ ขอให้ทุกคน ได้หมั่นฝึกฝนอบรมจิต เพื่อให้เกิด ความสงบเย็นแล้วก็เป็นสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือให้สงบจาก บาปกรรมชั่วทุกประการ อบรมจิต เพื่อให้เกิดความดี ในการที่จะปกป้องคุ้มครองรักษาตน เพราะจิตที่ฝึกฝนอบรมไว้ดีแล้ว จะนำความสุขมาให้ ซึ่งเป็นพร อันประเสริฐ สำหรับตนเป็นอย่างยิ่งทีเดียว สุดท้าย ก็ขอนำปัจฉิมโอวาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประทานแก่พุทธบริษัท ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทธา ซึ่งแปลว่า ธรรมทั้งหลาย สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อม สิ้นไปเป็นธรรมดา ขอเธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม สังขารในที่นี้หมายถึงชีวิต ของเราล่วงไปแต่ละปีแต่ละปีนั้น ถือว่ามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ชีวิตที่เสื่อมไป เราก็เดินใกล้เข้าไปสู่ความตายทุกขณะ ชีวิตที่ยังเหลืออยู่พระพุทธเจ้าจึงสอนให้อย่าประมาท คือให้มีสติ กำกับ ไม่ว่าในขณะทำขณะพูดขณะคิด ให้มีสติ คอยกำกับให้ทำดี พูดดีและก็คิดดี ชีวิตก็จะประสบ กับความสุข ทั้งในปัจจุบันและชาตินี้ และในสัมปรายภพภายภาคหน้า ขอเจริญพร